นี่คือห้องที่มัน ลึกลับ ใน รีสอร์ทแห่งหนึ่งที่อยู่ใน แคชเมียร์ ห้องนี้เป็นห้องสำหรับ พบปะพูดคุย หรือสมัยนี้ก็เรียกอะไรสันทนาการใช่ไหม เดี๋ยวนี้ก็เรียก meeting เป็นห้องที่แบบมี สีสันของความ รู้สึกเหมือนเราอยู่ในห้องสมุด ที่เก็บไปด้วยที่เก็บเกี่ยวไปด้วยความรู้บันทึกเรื่องราวของผู้คนฝั่งขวามือผมจะเป็น อีกโซนหนึ่ง ที่เต็มไปด้วยความ เป็นส่วนตัว ของผู้ที่สามารถที่จะใช้เวลาอยู่กับตัวเอง ในการ ทำกิจกรรมหรือพูดคุยกันเป็นการส่วนตัว ห้องนี้มีเสน่ห์เพราะมันเป็นห้องที่ เรารู้สึกว่าเราได้อยู่กับ ชีวิตของเรา ที่เป็นชีวิตสงบสุขแล้วก็เงียบสำหรับการมีเวลาอยู่กับตัวเอง